สิ่งที่คุณอยากได้ทุกสิ่งเนี่ยสักพักคุณก็เบื่อมันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เสพให้อย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้น
อ่า
แล้วก็ enjoy everything attach to nothing เข้าใจป่ะ
ว้า ว
enjoy everything attach attach แปลว่ายึดติด ยึดติดกับไม่อะไรเลย
อืม
เธอถ้าคุณถ้าทุกคนนะครับเอ่อเหตุผลที่ผมมาทำสัมมนาที่นี่นะ เพราะว่าเอ่อไม่ว่าจะทำที่บัณฑิตยูนิเวิร์สหรือทำที่นี่บัณฑิตยูนิเวิร์สอาจจะสวยสู้ที่นี่ไม่ได้หน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรแต่คุณได้มาเสพบรรยากาศแบบความรวย คุณต้องเสพบรรยากาศที่มันไม่คือต้องการให้คนมา
อืม
retreat หรืออะไรมา เพราะว่าต้องเอาคุณออกมาจากสภาพเก่าๆอะ
อาจารย์ขาวบางคนคนไทยจะไม่เข้าใจคำว่า retreat ให้อาจารย์อธิบายสั้นๆนิดนึง
retreat คือแบบว่ามาพักผ่อน
อืม
พักผ่อนแต่ในแนวที่ว่าคือตัดตัดไอ้เรื่องภายหนักๆข้างนอกออกมา แล้วก็คือเอาคุณออกจากบรรยากาศเก่า
อืม
เสร็จแล้วก็ retreat จะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ spiritual หรือ health นะครับ spiritual หรือจิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องสุขภาพ เพราะว่าคุณจะได้มาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ในระยะยาวหน่อย
อืม
ใช่ไหมในเอ่อคนไทยก็น่าจะมีการทำกันบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้มีการสอนอะไรเงี้ยนี่เราสอนด้วยไงเขาจะว่าเป็น spiritual retreat อย่างหนึ่ง
อืม
นะครับ
ทีนี้นะคะพออาจารย์พูดถึงสัมมนานะครูก็อยากจะบอกทุกคนว่าอาจจะเอ้ยเฉพาะคนที่อยู่ในยุโรปหรือเปล่าถึงจะมาสัมมนานี้ได้นะคะ
อืม
สำหรับคนไทยครูพูดเลยว่าคุณลงออนไลน์ได้เลยนะคะ
อืม
คือในออนไลน์เนี่ยเราจะมีการสอนแบบเจาะที่หน้าอาจารย์บัณฑิตเลยให้คุณแบบได้เห็นเหมือนกับที่เราที่นั่งทุกคนที่นี่ได้เรียนโดยตรงจากอาจารย์เลยและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณจะได้เสพบรรยากาศทั้งหมดตลอดเลยทั้งวันที่อาจารย์อยู่กับลูกศิษย์ที่นี่นะคะและจะมี
อืม
session เมื่อมันเป็น retreat เนี่ยมันจะมี session ที่พานั่งสมาธิด้วย
ใช่
ครูพูดเลยว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่คุณควรจะได้เข้ามาอยู่ในคอร์สนี้คอร์สนี้ชื่อว่า
ใช่
Billionaire Brains นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์มองย้อนกลับไปเนี่ยรู้เลยว่าในตอนที่เป็นสมองแบบ
ใช่แล้ว
millionaire
ใช่
กลับมาเป็น billionaire
คิดคนละแบบ คิดคนละแบบ
อาจารย์แพมนิดนึงได้ไหม
อ่าเพราะว่าคนที่คุณเข้าใจไหมว่า billionaire กับ millionaire ต่างกันเท่าไหร่ millionaire คือหนึ่งล้านเพเอ้ย
เท็นเอ็กซ์
เดี๋ยวก่อน billionaire คือพันล้าน
เท็น เท็น อ่าใช่
แปลว่าต่างกันพันเท่า
อ๋อ
ต่างกันพันเท่า วิธีคิดคนละแบบนะ
อืมอืม
ถ้าใครไม่คิดประหยัดแรง ไม่มีทางทำได้หรอก
อืม
คือมันคิดกันคนละเลเวลอ่ะ มันคิดคนละ millionaire หนึ่งล้าน หรือกี่ล้านก็ตามแต่สิบล้านหลัก ต่อให้ห้าสิบล้าน กับคนคิดพันล้าน มันคิดคนละแบบ ถ้าคนที่มันคิดใช้สมองซีกซ้ายคิดแบบเหนื่อยๆอะอย่างเพิ่งผมได้ยินได้ quote เพิ่งได้เห็น quote คนหนึ่งนะแม่ง lead คนไปในทางที่ไม่ถูกต้องมากเลย แต่มันเป็นคนดังในสังคมไง ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้เหมือนกว่ามากกว่าคนอื่น คุณก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น
อือหือ
แล้วคนนี้เป็นคนดังด้วย แต่ผมไม่อยากไปอะไรแต่ผมก็รู้ว่าเขาคิดผิดแล้ว
อืม อืม
เข้าใจป่ะนี่มันเป็นความคิดของคนที่แม่งไม่มี leverage ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีแรงไม่มีแรง leverage อ่ะมันมันมันไม่มีเรียกว่าพลังทุ่นแรงตัวเองหรือพลังทวีใช่
พลังทวีอะค่ะใช่
แล้วเรื่องนี้ผมสอนมาตลอดนะ เรื่องนี้ถ้าไม่มีใครเขาถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่มีทางรวยได้ บอกได้เลย แล้วรวยถ้ารวยก็รวยแบบเหนื่อยเขาก็จะคิดแบบเส้นตรงเหมือนคนคนนี้เหมือนคนคนคนที่คนนี้ที่เป็นคนคนดังคนหนึ่งอ่ะแต่ว่าเขาสอนผิดบอกได้เลยสอนผิดพูดกับคุณตรงๆเลย
อืม
แต่ถ้าคุณอยากเหนื่อย
อืม
ก็เชิญ
มันก็คือการเลือก
ใช่ใช่จริงๆ
ว่าใครอยากจะไป way ไหนนะคะ
จริงจริงบางคนเขาอยาก
แต่ครูลุงบอกเลยว่าถ้าไม่มาเจออาจารย์อะ
อืม
อาจารย์เอาจริงๆ แล้วมันเผอิญด้วยนะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ the right time เพราะมันเป็นของโซเชียลมีเดียพอดีเลย
อืม
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วที่เจออาจารย์ เรียกว่ามันเป็นช่วงที่จังหวะที่ใช่เลย
อืม
และถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียหรือออนไลน์เนี่ย อย่างอาจารย์ก็พูดได้เลยว่า พันล้านสร้างจาก leverage ก็คือโซเชียลมีเดีย
ใช่
หรือว่า online marketing
ใช่
โอเคไหมทุกคน
แล้วแล้วจริง ๆ มีอีกเยอะนะ คนไม่เข้าใจ อ่ะ ทุกคนวันนี้ให้ให้อีกอีกข้อหนึ่งนะครับเมื่อกี้ให้ไปหลายข้อแล้วนะ
อืม
แต่ให้อีกข้อหนึ่ง
อ่ะเจาะเลยเจาะเลยหืมเข้มข้น
คุณคิดแบบนี้นะ พรุ่งนี้จะเข้าเรื่องนี้เลย
โอเค
ถ้าคุณจะรวยได้ ถ้าคุณจะขายของรวยได้
อือหือ
ต้องมีมีสองกรณีเท่านั้นคิดแค่นี้ มีสองมีปัจจัยจริงๆมันมีเยอะ แต่ว่าคิด basic basic แค่นี้
โฟกัส อือหือ
ซื้อต่ำขายสูง ถูกปะ
อืมถูกค่ะ
ซื้อต่ำขายสูง คุณไม่มีทางรวยได้ ถ้ามึงไม่เข้าใจอันเนี้ยทุกจริงๆพ่อค้าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่มันทำไม่ได้ไงมันมันโดนมันโดนลุกมีปัจจัยทุกอย่าง แต่ว่าคุณรู้ไหม ผมมีความลับ ยี่สิบเจ็ด ข้อ
ว้าว
ยี่สิบเจ็ด ข้อทำยังไงเนี่ยขายซื้อซื้อต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำจนแม่งศูนย์หรือลบลบต่ำกว่าศูนย์อ่ะ
อือหือ
แล้วไอ้ตรงฝั่งที่มันเป็นแพงขึ้นอ่ะ คุณสามารถชาร์จแพงขึ้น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 แล้วตรงนี้ก็ต่ำลงเรื่อยๆ คนแม่งถามว่าอาจารย์บัณฑิตพันพันล้านทำไมเร็วจัง
อือหือ
ก็ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เรื่อยๆตลอดเวลาแล้วมันเข้ามาแบบอัตโนมัติ
อือหือ
จะไม่รวยเร็วได้ยังไง
ใช่
ผมถามคุณแค่เนี้ยแล้วผมสอนวิธีนี้ให้กับลูกศิษย์แต่ว่าบางเรื่องบางเรื่องลุงยังไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุงก็จะรู้อีก
โอ้
เออยี่สิบเจ็ด ข้อคุณต้องไปเรียนนะครับ คอร์สชื่อว่า ยี่สิบสี่ พลังทวี แต่ผมแถมให้อีก สี่ ข้อ เอ้ยแต่สามให้สามข้อเลยเป็น
อืม
ยี่สิบเจ็ด ข้อ ก็คือคอร์ส Billionaires Brain นี่เองนะครับ แล้วก็ใครสนใจรีบลงทะเบียนนะ วันนี้จะให้ให้โฟกัสให้ราคาพิเศษ เพราะว่ากำลังจะทำคอร์สใหม่คอร์สหนึ่งผมแนะนำเป็นแพ็คคู่เลยกัน เพราะสองอันนี้มัน perfect มากเลย คอร์สชื่อว่าวิชาล่าสมบัติ
ว้าวว้าวชอบมาก
<laughs> ชอบชื่อนี้ไหม วิชาล่าสมบัติแต่จริงๆมันคือบอกสมบัติเลยอ่ะ
ชอบมาก อืม
มันคือบอกว่าเงินฟรีออนไลน์อยู่ตรงไหน
อือหือ
แล้วผมเรียกลูกศิษย์ที่มัน top top นะลูกศิษย์มันโพสต์ใหม่นิดหน่อยแล้วก็เต้ย
อืม
สามคนมาเอาข้อมูลใหม่ที่สุดเจ๋งที่สุดของเขาอะที่ทำเงินได้เกินล้านแต่ละข้อ
อือหือ
เอามาบอกทุกคนให้หมดกองรวมกันให้หมดเอาสมบัติมากอง
อืม
วันที่ แปด มิถุนายนนะครับวันที่ แปด มิถุนายนชื่อว่าวิชาล่าสมบัติเรียนออนไลน์ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยเรียนออนไลน์สองคอร์สนะครับถ้าวันนี้ลงกันหนึ่งคอร์สนะครับหนึ่งคอร์สราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับคอร์สทั้งคอร์สเอ่อ Billionaires Brain นะครับที่ทำที่นี่ที่ที่ปราสาทฮินวิกในอังกฤษ
อือหือ
หรือจะซื้อคอร์สวิชาล่าสมบัตินะครับก็ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นการเรียนออนไลน์นะครับแต่ถ้าใครซื้อสองคอร์สผมจะให้ฟรีละพิเศษนะพิเศษนอกจากจะเหลือแค่คอร์สละ
อือหือ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อือหือ
นะคอร์สละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ซื้อสองคอร์สนะ
อืม
จะให้ฟรีอีกสองคอร์ส
ว้าว
มีคอร์สชื่อว่า Social ริมทรัพย์ โซเชียลมีทรัพย์นี่ครูคมมันเรียนไปนะมาครูคมก็ไม่มีตังค์เลยยืมตังค์คนมาเรียนลงไป
อือฮึ
แล้ว ทำเงินเป็นตอนนี้เป็นกี่ร้อยล้านแล้วอะไปซื้อภูเขาแม่งกี่ลูกแล้วไอ้คนเนี้ย
ใช่ใช่
จากคนที่ไม่มีตังค์เลยนะเขาลงทุนกับคอร์สนี้ ผมวันนี้ถ้าคุณลงสองคอร์สพร้อมกันผมให้ฟรีเลย คอร์สชื่อว่าโซเชียลริมทรัพย์และมีคอร์สหนึ่งชื่อว่าสำเร็จเจ็ดหลัก
ว้าว
คอร์สสำเร็จเจ็ดหลักลุงก็เคยเรียนจริงๆชื่อเคยชื่อว่า Top of the Field
ว้าว
และวันนี้จะเอามาให้
เฮ้ย Top of the Field นี่ถือว่าเป็น Master Class คลาสหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ วันนี้ ป๋ามากวันนี้ป๋า
โอ้นี่ป๋าจริงๆ สมกับอยู่วังเลยนะคะ
วันเดียว
สมกับอยู่วัง
<laughs>
เฮ้ยครูจะบอกว่า Top of the Field
อืม
เมื่อก่อน อยากบอกได้ไหมว่า ราคาเนี่ย ต่ำๆขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะ Top of the Field อะ
ใช่ ใช่
เฉพาะคลาสนี้อะ Top of the Field ที่ครูรุ้งสมัยก่อนมาเรียนด้วยแล้วก็มาช่วยสอนด้วยอะ
ใช่ อืม อ่าใช่ใช่ใช่
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะที่ขายอยู่อะ
อ่าวันนี้เป็น
เฮ้ย
special วันนี้ special ผมอยากจะให้คุณได้ เพราะฉะนั้นลงทุนไปเลยนะครับ คอร์สละหมื่นแปดพันเก้าใช่ไหมสองคอร์สนะ เฉพาะคนที่ลงสองคอร์สนะ ก็คือสามหมื่น สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าคุณจ่ายสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาท คุณได้สี่คอร์สเลย มูลค่านี้เป็นหลักแสน
โอ้โห
รีบลงทะเบียนไปเลยนะครับ
เอางี้ดีกว่า เราจำกัดเวลาไหม หรือว่าเราจำกัดจำนวนไหมเอายังไงดี
ใช่ จำกัดเวลาแน่นอน จำกัดจำนวน ห้าคนแรกเท่านั้น ห้าคนแรกเท่านั้นและ
โอเค
และก็
เอางี้นะห้าคนแรก
และก็ แล้วก็ครึ่งชั่วโมงหลังไลฟ์
และ เออโอเค
เพราะว่าอันไหนมาก่อนก็อันนั้นแหละ
อาจารย์เพราะว่ามัน
เข้าใจป่ะ
special มากตกใจเลยอะ
ใช่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดอ่ะได้สี่คอร์สเลยอ่ะ
ใช่
คอร์สสำเร็จเจ็ดหลักอันเดียวก็แบบ
ห้าคนนะห้าคนนะ
อืม
หรือ ครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้
ใช่
เท่านั้นแล้ว
ใช่ ตัดสินใจเลย คนตัดสินใจเลย มัดจำก่อนก็ได้บัตรเครดิตก็รับนะครับ ตัดสินใจเลยนะครับ มันไม่มีราคานี้อีกแล้วนี่ดูลุงลุงก็เคยเรียนในละสำเร็จเจ็ดหลักก็คือ top of the field แหละก็ ลุงจะลุงลงทีสองหมื่นกว่า ตอนนั้นจำได้
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
ใช่ แล้วคอร์สนี้ทำให้บอยวิสูตรรวยนะ คอร์สเนี้ยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่รู้จักบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศไหมนี่เป็นคอร์สที่เขามาเรียนกับผม
โอ้ my god
เขารวยเลย อืม
โอ้โห
โอเค
เพราะฉะนั้นครูบอกเลยนะคะว่า ถ้าวันนี้คุณจ่าย สามหมื่น
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อย
อืม
คุณได้สี่คอร์ส
อืม
นี่คือคุณ save ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ใช่เกินอืมเกินครับใช่เกิน
โอ้โหเกินด้วยใช่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย มันนี่คือ best deal ที่สุดแล้วนะคะคุณรีบพิมพ์
ใช่
ซี เอฟ ตรงนี้ได้เลย พิมพ์ ซี เอฟ ตรงนี้ได้เลย และสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังคุณแคปนะคะ
อืม
แคปตรงนี้ไปแล้วก็รีบ inbox ไปหรือ line at at bundit at บัณฑิตได้เลยนะคะ
อืม
ครูพูดเลยว่ามันคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่คุณสามารถพาตัวเองขึ้นร้อยล้านพันล้านได้อย่างรวดเร็วที่สุดในยุคนี้
ใช่
และครูไม่ได้ขู่นะ แต่ครูจะบอกว่าทุกอย่างมันมี timing หรือมันมีเวลาของมัน โอเคไหม
อืม
ถ้าตอนนี้มันคือ the right time ของคุณ อย่ารอให้โอกาสนี้มันผ่านไป
อืม
คุณเข้าใจนะ
อืม
จักรวาลต้องการความเร็ว และตัวตนของคุณต้องการเฉิดฉายโชนแสงให้เร็วที่สุดดังนั้นถ้า
อืมอืม ใช่
message นี้มาหรือถ้าคลิปนี้มาหรือถ้าคุณเห็นไลฟ์นี้ อย่าปล่อยทิ้ง คุณทำได้อย่างเดียว พิมพ์ ซี เอฟ หรือติดต่อไปที่
ใช่
ไลน์ at at bundit at บัณฑิตสำหรับศิษย์เก่านะคะ ที่รู้อยู่แล้วว่าโอนเงินเข้า Inspire Music ไม่ต้องมานั่งถามอะไรเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวมันหมดไง เพราะมันได้แค่
ใช่
ห้า สิทธิ์สำหรับศิษย์เก่าที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้อยู่คุณโอนเงินเข้า
อืม
Inspire Music แล้วก็ส่งสลิปใน
อืม
Inbox เลยจบนะคะ
อืมเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ